แขกมาบ้านกันสิกวนๆดอก <laughs> หวัดดีหวัดดีแขก <laughs> ว้ายหัวหาแม่มึงยังเลยนี่
นอนลูกนอนนอนนอน
โอ้ย ไปข้างล่างเลย
นอนนอน
ไป
นอนย่าเราเป็นมูได้ถูเนี่ย
ไปข้างล่างเลย ร้องทำไมอ่ะ เอ้าแล้วจะร้องทำไมล่ะ เออ ก็ให้นอนด้วยแล้วจะร้องทำไม เขาถ่ายคลิปอยู่ ไม่เห็นเหรอ นอนไปเลยกูตีจักบาทได้ปะนี่ว้ายหน้าตาไม่ได้ดีขึ้นหน้าตาเด้เอ้ยนิสัยไม่ได้ดีขึ้นหน้าตาเด้ <laughs> เมียกูถึกด่า นี่
เด็กเคย
น้ำหนังเราถึกด่า
เด็กเคย
เอานี่ดูแบง
เด็กเคยเด็กเคย
เงียบไปเลย
หมามันขั้นทางกระดาษนะ
เออ โอ้จังไหนเขาเฮ็ดอันนั้นอยู่เขาเว้าอยู่เขาคุยอยู่เป็นอย่างนี้มาห้องแวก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 อยู่เว้ยพูดแล้วย้อนอยู่ไปเลย
หามันข้างกระดาษน้ำมันได้เด้อข้างกันแล้ว
อืม ไม่ได้คันเราไม่ได้อยากอาบเลยอะ
ไปไหนเนี่ยเอาของยายไปไหนเนี่ย
ไปแล้วเครียดโอ้ข้ามกันกันจบนอนน้ำเนี่ยมานอนน้ำมา
เจ้าผ้าไปไหนเนี่ยมึงเบิ่งรู้นี่
นอนน้ำพอแล้ว
อีสานว่าอีสานจะเอาไปไหน
ที่
ปล่อยป่าไปมันเอาไปด้วยมันเอาไปปล่อยมันเอาไปด้วย
ยายป่วยนอนเหรอมันจะเอาไปใส่
เอาไหม
มันจะไปป่วยข้างนอกเอามาเอามา
มันจะเอาไปป่วย เอาของยายวันน่ะ
เอามา
สาเอามาคืนยายสา
บุญบ้ายแบง
เออมันเราไม่ต้องเฮ็ดนี่
มันแม่นของมันนี่สางแม่นของมึง
พ่อแม่ของมันเอามาเดี๋ยวนี้
เอาไปปูนั่นเอง
เอาไปปรุงนอนเนาะ
เอาขึ้นนะเอาขึ้นนะ
เอาขึ้นมาของยาย
ของยายเนี่ยมันผ้าห่มมันพับอยู่เนี่ยของยายนะลูกขอคืนให้ยายนะ
ไปหาใหม่ให้มัน
เอาเอาไปบ้างให้ยาย มันมายอมมายอม
ขอคืนให้ยาย
มันมายอมเอา
มันไม่ใช่ของหนูอะลูก
เอาไปให้แขกเอาไปให้แขกเอาไปให้แขก
ของยายให้ยายให้ยายให้ยายนะลูกนะให้ยายนะ
อันนี้เป็นคุณข้างในเป็นคุณป้าผมนะครับให้ยายมันมาเพิ่มปล่อยได้เลยนี่
ให้ยายนะ ให้ยายยันลูกมันไม่ใช่ของหนู
ตาก อุ้ยตีนใหญ่เอาจากบาทเลยปะนี่
หาใหม่มาเปลี่ยนของพี่ละ
เออไปไปขึ้น
เอาไปขึ้น เอาหมอันนี้ผ้าห่มปล่อยปล่อยด้วยเหรอประวันปล่อยด้วยประวัน
อันนี้ของเขาลูกยืมเขามา
มันจะจังไหน ปล่อยปล่อยด้วยมันจะจังไหนวัน
ไปหาใหม่ให้แม่มึงอ่ะแม่หาใหม่
ไม่อยากไปนอนอีกวะไม่อยากเหรอ
เอา
โอ้ย
บักข้าวเหนียวมึงนี่กับโพดโป้เนี่ย
โอ้ย
เดาเดาเดา
เดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปยังเดี๋ยวไปยังมันเดี๋ยวไปยังฮะ
วุ่นวายว่ะ
บุญไร
ว่ากันดอดอกเจ้าใช่ไหม
เดี๋ยวไปนอนดอก
อีสวยกับวุ่นวายน้ำมูเลยวุ่นวายไรสาระกวนตะมูอีก็สวยนั่น
เฮ้ยมาเดี๋ยวเดี๋ยวทั้งดอกกันทั้งดอกทั้งได้กันทั้งได้แต่มันเป็นแปลกๆเลยมันมันมันมากวนกันมือมันมากวนกันอยู่
หมาขี่แมงที่นอนกูไปขี่แล้ว
ไม่ละจะ
มาแล้วมาแล้ว
มันอะไร
ไม่อยากหัวหก
มันมาเขาผมยกขึ้น
พ่อพ่อผมยายนะลูกอันนั้นน่ะ
บางทีควร
เอา
มาแล้ว
มันก็นอนแล้ววะ
ทุก
โตกูเหม็นหมดแล้วกูยังไม่ได้อาบน้ำเล่นไพ่เสียกูมีกำลัง
นี่แหละแขก
ตกเรากูได้นอนน้ำหมาเลยเนาะ
เวลาแขกมานอนบ้านนี่สิมาเที่ยวเดียวได้หลักกลับไปเลย
เอา สาของยาย
เอาเหรอ
เนี่ยไม่ใช่ป่ะ
นอนแล้วหนีนอนแล้ว
มาไม่ได้ผมไม่ได้มาผมเป็นปูนั่นเอง
มา มานี่ พวกนี้จะไปมันเห็นพอมันอยู่นี่ มันวุ่นวายกันอยู่นี่
บ่ประวันนอนไปเลยเดี๋ยวมันก็บ่สนใจเองนอนไปเลย
เพราะว่าน้ำชานอนไปเลยไม่สนใจ
นอนนอนไปเลย
มันนอนแล้ว
นอนไปเลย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 
นอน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 มันไม่สนใจดอกมันไม่สนใจดอกเอ
นอนไปเลยนอนไปเลยมันบ่สนใจดอกเออเขาจะไปอยู่นอนเลยนอนเลยนอนเลย
อ นอนไปเลิศเออเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็เศร้า
บ่มันอยู่มันก็นอนดอกเดี๋ยวมันก็เศร้า
เดี๋ยวมันก็เมื่อยหมาซุ่มนี่นะ
กูเปียกว่าโรด
เดี๋ยวมันก็เมื่อยเดี๋ยวมันก็เมื่อยนอนรถเปิดแอร์ไหม
บ่เปิดมันหนาว
เปิดแอร์คุณป่านะ
นากูแอร์เลย
เออเดี๋ยวมันก็เศร้ามันกันเดี๋ยวกันอยู่ดอกอะนอนนอนนอนฝันดีไปดิ
เช้าลูกยายนอนแล้วยายนอนแล้ว
ยายนอนแล้วยายนอนแล้ว
ยายนอนแล้วยายนอนแล้วไปเล่นข้างนอกไปเล่นข้างนอกยายนอนแล้วยายนอนแล้ว
เออแยกย้ายแยกย้าย
บอกกันเดี๋ยวสิแพ้พิษมาดิ
เอาอีกเอาอีกโคตรมาเลยพ่อเอาอีก
ก็สวยนั่งหนักนั่งขานี่
นอนแล้วบ่ผู้เฒ่านะบุย
นอนแล้วเหรอ นอน นอนแล้วเหรอ
ยายนอนแล้ว
นอนแล้วเหรอโห วันนี้ทำไมมีคนหน้าแปลกมาบ้านด้วย <laughs> หน้าเหมือนลิง เอ้ยไม่ใช่ ลิงเหมือนเขา <laughs> เขาไม่ได้เหมือนลิง
โอ้ยสวยสวยกัดกันยายยายโอ้ย
มันอ้วนหลาย
เอาสวย
ว้าย
มึงเจ็บยังไงก็สวยอีหยังเลยนี่
บางทีบางทีก็จีเดายาย
ว่าเขาเจ้า
เจ้ามึงเดาแม่มึง
เจ้าลึกๆเยอะ
ซึมมาแต่ลูกค่อยมึง
ฮะ
ลูกค่อยแข็งอีหลี
เอาไปเดาข้างเดาข้าง
เดากัน
หมาเมียหมาหมาตัวแม่ตัวเมียเนาะเราบอกว่าเนาะ
นะ พ่อเด้าอะไรอะพ่อเด้าอะไรอะ
มันเสร็จแล้วน่ะน้ำมันแตกบอกคุยของเจ้าน่ะ
เออแต่ตุ่นมันเนาะ